วันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ศาลากลาง จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีรับมอบทรัพย์สินของมูลนิธิชลูดจุลกัณฑ์ จากนางกุลธิดาทรัพย์พันธ์ กรรมการมูลนิธิชลูดจุลกัณฑ์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม มูลนิธิชลูดจุลกัณฑ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ให้การช่วยเหลือด้านการศึกษา มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กยากจนที่เรียนดี มีความประพฤติดี ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี และร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมติเห็นชอบการยกเลิกมูลนิธิ และมีความประสงค์มอบทรัพย์สินที่เหลือให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป เนื่องด้วยเป็นหน่วยงานที่มีวัตถุประสงค์สอดคล้องกันในการดำเนินกิจกรรมที่ให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษา มอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กขาดโอกาสที่ครอบครัวประสบสาธารณภัย และนักเรียนที่เรียนดีในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จำนวน หกสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะนำทรัพย์สินที่ได้รับมอบจากมูลนิธิชลูดจุลกัณฑ์ประกอบด้วยที่ดินในพื้นที่ตำบลหาดยาง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี จำนวน สิบห้า ไร่ ยี่สิบ ตารางวา และเช็คธนาคารออมสิน จำนวน สี่แสน บาท ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิต่อไป